สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับอัปเดตราคาเครื่องตัดไฟเบอร์เลเซอร์ ประจำเดือนพฤศจิกายน กับ 4 รุ่น 4 แบรนด์ ขนาด 6,000 วัตต์ แบรนด์แรกนะครับ โมเดล XTW1530 ราคา 1,600,000 บาท แบรนด์ที่ 2 นะครับ โมเดล
RJ1530H
ราคา 1,280,000 บาทครับ แบรนด์ต่อไปนะครับ โมเดล GHFT 3015 ราคา 1,050,000 บาทครับ แบรนด์สุดท้ายนะครับ โมเดล HN3015E ราคา 1,150,000 บาทครับ บริการขนส่งพร้อมติดตั้ง และ training ให้กันไปแบบฟรีๆ One Stop Service ดูแลคุณตลอดการใช้งานของเครื่องจักร โดยทีมงานคุณภาพ ในส่วนของสเปคเครื่องคร่าวๆ ผมจะโชว์ให้ดูกันทั้ง 4 แบรนด์นะครับ พิเศษสั่งซื้อเครื่องภายในเดือนนี้ ฟรีบริการตรวจเช็คเครื่องกว่า 50 รายการถึง 4 ครั้ง สนใจติดต่อสอบถามที่ช่องทางการติดต่อที่ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะครับ เงื่อนไขพิเศษอาจรอคุณอยู่นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ